สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่เบนไม่ได้มาลงคลิปหวยนะคุณผู้ชม จะถ่าย มะม่วงให้ดูนะคะพอดี ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคุณผู้ชมเป็นมะม่วงมหาชนกเนาะ มันแก่แล้วนะคะพอดีแม่เบน คิดว่ามันยังไม่แก่เนาะพอดีไปเห็นรอย น่าจะเป็นรอยหนูหรือหมูป่านี่แหละคุณผู้ชม มันกัดเนาะ กัดแล้วมันห้อยอยู่ตรงที่ต่ำๆนะคุณผู้ชม แม่เบนก็เลยว่าอ้าวมันแก่แล้วนะคะมะม่วงแก่แล้วเนาะมหาชนกนะคะปีนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เหมือนปีที่ผ่านๆมาเพราะว่ามันแล้งนะคุณผู้ชมแล้วก็ขาดน้ำนะคะขาดน้ำ เพราะว่า ระบบปั๊มมันพังนะคุณผู้ชมแล้วน้ำมันไม่พอเนาะ นะคะอันนี้แม่เบนเก็บ ต้นเล็กนะคะต้นเล็กที่ออกเป็น โอ้ยขออภัยด้วยคุณผู้ชมพอดี ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะไม่ได้ไปถ่ายให้ดูตอนเก็บนะเพราะว่า ไม่มีใครถือกล้องให้เนาะขาตั้งกล้องไม่มีนะคะก็ ไปเก็บมานะคะเก็บมา ใส่ถุงปุ๋ยเนาะคุณผู้ชม เก็บมาต้นเดียวนะต้นเล็ก ออกลูกปีแรกเลยนะคะต้นนี้นะคะพอดี มหาชนกไม่เป็นมีหลายต้นเนาะอันนี้ มีหลายต้นนะคะ มหาชนกมันจะเป็นมะม่วงที่เนื้อแน่นนะคุณผู้ชมหนักนะ2 ลูกก็เกือบโลแล้วนะคะ ถ้า3 ลูกนี่โลกว่านะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือธรรมชาตินะไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งนั้นเลยนะปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ด้วยปีนี้นะ ก็ธรรมชาติเลยเนาะ ต้นแรกนะต้นเล็กนะเพิ่งออกปีแรกไม่ใช่ต้นแรก ต้นนี้เป็นต้นเล็กนะคะออกปีแรกนะเพราะว่าต้น มันออกดอกก่อนเพื่อนเลยนะมันก็แก่ก่อนเนาะไอตัว ต้นที่ออกปีก่อนๆนะก็ยังไม่แก่นะคุณผู้ชมไม่เป็นก็เลยไม่เก็บนะแต่ว่าลูก สวยนะคุณผู้ชม ปกติใหญ่กว่านี้นะปีก่อนๆนะได้ ใหญ่เท่าขวดโค้กเลยนะขวดโค้กลิตรนะคุณผู้ชมปีนี้ก็3 ลูกก็น่าจะโลกว่าๆเนาะเพราะว่า เนี่ย ต้นเดียวนะต้นเล็กนะต้นเล็กแต่ถือว่าออกลูกเยอะนะคุณผู้ชมไม่เป็นก็จะเก็บ ไปขายนะคะเก็บไปขาย นะ อันนี้ ไม่เป็นเก็บ เขียวใหญ่มาด้วยนะเขียวใหญ่เก็บมาไม่เยอะนะคุณผู้ชมเก็บมาแค่ประมาณ10 ลูกนะคะเพราะว่าเขียวใหญ่มีต้นเดียวนะคะเขียวใหญ่เป็นมะม่วงมันอันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยว นะแต่ว่าเวลาสุกจะหวานหอมนะคุณผู้ชมมหาชนกนะคะ มะม่วงมหาชนกเนาะ ลูกสวยๆธรรมชาตินะธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยเนาะ นะก็ถือว่าเยอะนะคุณผู้ชม ลูกเพราะว่าเขาออกลูกปีแรกอันนี้แม่เบนเก็บมาแม่เบน จะมัดนะอันไหนที่ไม่นั่นก็ ใส่ถุงเนาะ เก็บสดๆมาเลยนะคะ มันมีมดแดงเยอะคุณผู้ชมนะคะมีมดแดงเยอะอันนี้หมู ป่ามันมากินเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะวันนี้เราก็จะลงคลิป สองตัวล่างให้นะคะสองตัวล่างเนาะ สองตัวล่างแม่นๆนะคุณผู้ชมแม่เบนไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วเนาะเพราะว่า มันร้อนคุณผู้ชมขี้เกียจนั่งทำคลิปนะร้อนมากเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตก หนักนะแต่ตกไม่นานเนาะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคุณผู้ชม ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะคะใส่แมสแล้วก็ พยายามอย่าไปอยู่ในที่ชุมชนนะห่าง ไปอยู่ใกล้ใครก็พยายามห่างเนาะใช้แมสปิดปากปิดจมูกนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะข่าวก็ เสียชีวิตเยอะนะก็แถวบ้านแม่เบนก็มีเสียชีวิตแต่ไม่รู้ว่า เสียชีวิตด้วยโรคอะไรนะคุณผู้ชมวันเดียว5 คน 7 คนนะคะ หมู่บ้านเดียวนี่5 คนเลยเนาะ5 คน 7 คนเลยนะแต่ เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า ไม่กล้าไปแถวนั้นเลยนะคุณผู้ชมขับรถก็ ไม่ขับเข้าไปในหมู่บ้านนั้นนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นเส้นทางที่แม่เบนใช้ประจำเลยนะเส้นทางในหมู่บ้านที่มีคนตายเยอะๆนะคะอยู่ห่างกันไปแค่ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะ แม่เบน ไม่กล้าไปเลยเนาะเพราะว่ากลัวนะกลัว เนี่ยหนักมากเลยนะคะ3 ลูกนี่โลเศษๆนะคุณผู้ชมน่าจะประมาณโล เกือบขีดนะ มันเป็นเนื้อแบบนี้นะคล้ายๆแก้วเขมรนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันอร่อยกว่านะคะอร่อยกว่ามะม่วงแก้วเขมรนะคะ เนื้อแน่นด้วยนะเนื้อแน่นด้วย เนื้ออร่อยกว่านะ จิ้มน้ำปลาหวานอร่อยมากเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าสุกนี่หวานหอมเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นมะม่วงมันนะมะม่วงมัน เขียวใหญ่นะปกติลูกใหญ่มากปีนี้มันแล้งนะคุณผู้ชม น้ำมันไม่พอนะน้ำมันไม่พอ เนี่ย อันนี้ก็มหาชนกนะ แม่เบนเก็บมาเป็นพวงๆเนาะ แต่ว่ามันหล่นนะคุณผู้ชม นี่ บางที พวงแบบว่ามันหนักมากมันก็สลัดลูกทิ้งเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ หล่น ส่วนใหญ่จะเป็นพวง3 ลูก 3 ลูก 5 ลูกเนาะบางที5 ลูกมันหนักมันก็สลัดทิ้ง นี่นะสลัดทิ้งลูกหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะลงให้นะวันนี้จะลงให้2 คลิปเลยเนาะสำหรับคลิปตัวเลขนะคุณผู้ชมไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วก็เก็บข้อมูลไว้เพื่อเป็นแนวทางในวันที่2เนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลงให้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ